สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มินก็จะมาทำ challenge ข้อที่ 5 นะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านโจทย์กันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ challenge ข้อที่ 5 นะคะ ก็คือปรับปรุงโค้ดในข้อ 4 โดยให้รับค่าตัวเลขจากผู้ใช้ 1 ค่า โดยต้องมีค่าระหว่าง 500 ถึง 900 เอ้ย 9,000 นะคะ ขออภัยค่ะ หากค่าที่รับมาไม่อยู่ในช่วงดังกล่าว ให้แสดงข้อความ invalid number นะคะ ก็คือเลขไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ตัวเลขไม่ถูกต้องแล้วกลับไปรับค่าจากผู้ใช้อีกครั้งนะคะ จนกว่าจะได้รับค่าที่ถูกต้อง หลังจากที่ได้ค่าที่ถูกต้องแล้วนะคะ ให้แสดงผลตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ค่าที่รับเข้ามา โดยแสดงเฉพาะเลขคี่เท่านั้นนะคะ 1 ถึงค่าที่รับเข้ามาโดยเฉพาะแสดงเฉพาะเลขคี่เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราลองทำกันเลยนะคะว่าจะได้ตามโจทย์หรือเปล่านะคะ โอเค ไปเริ่มกัน โอเคค่ะ เราก็จะใช้ภาษา Go เพื่อเขียนเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งแพ็กเกจแล้วก็ฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วข้างในฟังก์ชันนะคะ มินจะเขียนคำสั่ง var นะคะ เพื่อรับค่าเข้าไป var มินจะใช้คำสั่ง var number นะคะ var number number ก็จะมี type ด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะให้ค่าแสดงออกหน้าจอนะคะว่าผู้ใช้เลือกตัวเลขที่ชอบแล้ว เราก็จะแสดง fmt.print นะคะ เพื่อให้string ติดกันนั่นเอง เราก็เขียนว่า type ตามที่เราเว้นวรรคนะคะ มันก็จะติดกันถ้าเราเขียนแบบนี้นะคะ ถ้าเราเว้นวรรคนะคะ มันก็จะไม่เหมือน print line นะคะ ที่เว้นวรรคให้นะคะ เราต้องเว้นวรรคเองถึงมันจะเว้นวรรคนะคะ เขียน number you like คุณชอบเลขอะไรเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง fmt.scan fmt.scan นี่คือการรับเลขจากผู้ใช้นะคะ อันนี้ก็คือให้ผู้ใช้เลือกว่าจะชอบเลขอะไรนะคะ โอเคค่ะ ก็ข้างในสแกนก็จะมี ampersand นะคะ เครื่องหมายแล้วก็เขียนตัวเลข เอ้ย เขียนตัวอักษรที่เราจะให้ผู้ใช้เลือกนะคะ นี่ number แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ พอผู้ใช้จะเริ่มต้นการใช้งานเขาก็จะขึ้นมา type number that you like นะคะ คุณชอบเลขตัวอะไรหรอ พอใส่ แล้วก็ผู้ใช้ก็เลือกเลขที่กำหนดไปนะคะ นี่ พอเลือกเลขที่กำหนดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะพอทีนี้นะคะ โจทย์เขาบอกว่า โจทย์เขาบอกว่าโดยต้องมีค่าระหว่าง 500 ถึง 9,000 หากค่าที่รับไม่ได้อยู่ในช่วงดังกล่าวนะคะ ให้แสดง invalid number นะคะ เราก็จะไปทำการ โอเคค่ะ เราก็จะมาต่อกันเลย มินจะใช้เป็น if else เพื่อช่วยนะคะ if number อย่างนี้นะคะ แล้วก็น้อยกว่า 500 นะคะ ก็คือหากน้อยกว่า 500 ที่ไม่ได้อยู่ในกรอบ 500 ถึง 9,000 นะคะ ก็จะแสดงค่าเป็น invalid นะคะ มินจะใช้ fmt print เหมือนเดิมนะคะ ธรรมดา แล้วก็ double quote นะคะ มินก็จะใช้คำสั่ง invalid in var number นะคะ แล้วมินจะใช้เป็นตัวนี้ช่วยเข้าไป มินก็ใช้ตัว and เข้าไป ตัวนี้ ตัวข้างในก็คือตัวเลขที่ไม่ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ หากเราจะย้อนกลับขึ้นไปทำใหม่นะคะ ให้เราใช้คำสั่ง go to นะคะ คำสั่งนี้ตามด้วยชื่อป้ายนะคะ เราจะจัดป้ายไว้อยู่ตรงนี้นะคะกำหนดให้ป้ายอยู่ตรงนี้ ชิดขอบเลยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อป้ายอะไรดี เราเอา begin นะคะ begin แล้วก็โคลอนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือป้ายคือ label นะคะทุกคน เราก็ต้องตั้งชื่อ label ปึ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อป้ายที่เราตั้งนะคะ ก็คือ label นั่นเองนี่ โอเคค่ะ พอได้ตัวแรกแล้วนะคะ ก็คือ 500 นะคะ น้อยกว่า 500 นั่นก็คือเลข 1 ถึง 499 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 ก็คือมากกว่า 9,000 นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วง 500 ถึง 9,000 นะคะ เราจะใช้เป็นคำสั่ง else if นะคะ else if แล้วก็ number เหมือนเดิมค่ะ number มากกว่า 9,000 นะคะ ให้แสดงค่าเหมือนเดิมก็คือตัวนี้นะคะ เราก็จะก๊อปมาตั้งแต่ go นะคะ Ctrl V วางนะคะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ น้อยกว่า 500 ก็จะอยู่ในกรอบ invalid นะคะ มากกว่า 9,000 ก็จะอยู่ในกรอบ invalid เหมือนกันค่ะ แล้วก็กลับขึ้นไปทำใหม่ จนกว่าจะได้ค่าที่อยู่ในกรอบนะคะ โอเคค่ะ พอกลับไปทำใหม่แล้ว เราใส่ค่าที่มันอยู่ในกรอบ 500 ถึง 9,000 แล้วนะคะ ก็จะใช้คำสั่ง if else เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะแสดงค่าเลขคี่นะคะ เพราะว่าโจทย์เขาบอกว่า หลังจากที่ได้ค่าที่ถูกต้องจากผู้ใช้ให้แสดงผลลัพธ์ตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึงค่าที่รับเข้ามา โดยแสดงเฉพาะเลขคี่เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ โอเคค่ะ มิ้นจะใช้เป็นคำสั่ง else เหมือนเดิมนะคะ else ก็คือค่าสิ้นสุดนั่นเอง แล้วก็เขียนข้างในปีกกานะคะ เขียนคำสั่ง if number นะคะ หรือทุกคนจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือให้เขียนข้างในเหมือนตรงนี้ก็ได้ เหมือนอันแรกนะคะ แล้วก็เขียนเปอร์เซ็นต์3นะคะ เพื่อบอกค่าเลขคี่นะคะ แล้วก็หาร 3 ลงตัวนั่นเอง เท่ากับเท่ากับ 0 นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เขียนข้างในปีกกาตรงนี้นะคะ เขียน fmt dot print นะคะ เหมือนเดิมค่ะ print มิ้นจะกำหนดเป็นตัวนี้เป็นชื่อให้แสดงผลนะคะ เลขคี่ colon ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ number นะคะ ก็คือตัวเลขที่เราได้จาก 500 ถึง 9,000 นะคะ ที่ทำอีกรอบนะคะ จะเป็นเลขคี่นะคะ ที่จะแสดงผลออกหน้าจออีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม go run กันเลยนะคะ ว่าจะถูกหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เรามาลอง run กันเลยนะคะ ว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องหรือเปล่า โอเค enter ไปค่ะ type ตัวเลขที่เราชอบนะคะ ก็คือถ้าเราใช้เป็นเลข 8 ธรรมดานะคะ ก็จะขึ้นเป็น invalid นะคะ ก็คือ number ไม่ถูกต้องนั่นเอง ก็คือตัวเลขไม่ถูกต้องนะจ๊ะ ก็คือตัวเลขไม่ถูกต้องนะคะต่อมาเราจะใช้เป็น 10,000 มันก็จะขึ้นเป็น invalid เหมือนกันนะคะ ก็คือเริ่มทำใหม่ เริ่มทำใหม่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเรา0ก็เริ่มทำใหม่เรื่อยๆ จนกว่าเราจะเอาตัวเลขในกรอบนะคะ ในกรอบก็จะมี 500 ถึง 9,000 นะคะ มินจะใช้เป็นตัวเลขที่เป็นเลขคู่ก็คือ 220 เอ้ย ไม่ใช่ 620 อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นเลขคู่นะคะ ก็จะไม่ต้องมาทำตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเป็น 620 นะคะ มันอยู่ในกรอบแต่ว่ามันเป็นเลขคู่นะคะ ทุกคน มันไม่ได้เป็นเลขคี่ มันก็เลยไม่แสดงค่าตัวเลขตัวนี้นะคะ ที่เป็นเลขคี่ที่เขากำหนดว่า 1 ถึงค่าที่รับมาโดยแสดงเฉพาะเลขคี่เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ มันก็เลยไม่แสดงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเลขคู่นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาทำให้มันเป็นเลข ที่มันอยู่ในกรอบแต่เป็นเลขคี่กันนะคะ โอเค enter ไปนะคะ เลือกตัวเลขที่ชอบนะคะ ก็คือมินจะเอาเป็น 609 นะคะ enter ไปค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมาอยู่ในกรอบ ก็คือเลขคี่ 609 นะคะ แถมอยู่ในกรอบ 500 ถึง 9,000 ด้วยนะคะ นี่เราก็จะรันค่ามาได้ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็อันนี้ก็ดูง่ายๆนะคะ ถ้ามีเปอร์เซ็นต์3นะคะ ก็คือเลขที่หารด้วย 3 แล้วลงตัวนะคะ ก็คือเลขคี่นั่นเอง ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์2ก็คือเลขคู่นะคะ แต่อันนี้เขาให้หาเลขคี่เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ตามโจทย์นะคะ ก็คือถ้า ได้แสดงเฉพาะเลขคี่แล้วนะคะ ก็คือจบสิ้นสุดแล้วนะคะ โอเคค่ะ มิ้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าอธิบายผิดตรงไหนหรือว่าทำอะไรผิดนะคะ ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย